ก็มีคุณลลิตถามมาว่ามีใครเป็นกรดไหลย้อนบวกแพนิคเหมือนเราบ้างคะ คำถามต่อมานะครับ เป็นแพนิคมา10ปีแล้วค่ะคิดว่าจะหยุดยาเองได้ไหมคะโอเคก็มีคุณนกนะครับถามมาว่า เรามีเรื่องในใจอ่ะ มันกดดันจนหายใจลำบากมวนท้องไปหมด เราเพิ่งย้ายไปทำงานที่ใหม่ ยังไม่ได้ครึ่งเดือนเลย แล้วเราว่ามันทำให้อาการกังวลของเรากำเริบอ่ะ เราเลยกลับไปขอสมัครงานที่เดิม เราจะไปสอบวันที่16นี้แล้ว สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Panic ที่รักนะครับ วันนี้ก็จะเอาคำถามที่มีคนถามเข้ามาในกลุ่ม LINE Panic ที่รักนะครับ คิดว่าเอามาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วก็มาตอบคำถามในนี้ คนอื่นก็จะได้มีประโยชน์ไปด้วยเนาะก็เผื่อมันเป็นปัญหาที่ คนอื่นก็เคยเป็นเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ โอเคก็มีคุณนกนะครับถามมาว่า เรามีเรื่องในใจอ่ะ มันกดดันจนหายใจลำบากมวนท้องไปหมด เราเพิ่งย้ายไปทำงานที่ใหม่ ยังไม่ได้ครึ่งเดือนเลย แล้วเราว่ามันทำให้อาการกังวลของเรากำเริบอ่ะ เราเลยกลับไปขอสมัครงานที่เดิม เราจะไปสอบวันที่16นี้แล้ว เรารู้สึกกดดันเครียดหายใจลำบากมากเลยตอนนี้ มันรู้สึกทั้งไม่อยากอยู่ที่ใหม่ออกมาทำไมกับที่เก่าจะมองเรายังไง โอเคก็ เท่าที่อ่านดูก็คือจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับความรู้สึกความกังวลใจว่า คนอื่นจะมองเรายังไงแล้วก็สถานการณ์ที่ใหม่ก็อาจจะยังไม่ค่อยดีนักใช่ไหมฮะ ผมให้คำแนะนำไปแล้วนะครับจริงๆผมพิมพ์บอกเขาไปว่า จริงๆอะทั้งหมดอะบางทีเรื่องทั้งหมดที่เรากังวลเนี่ยมันอยู่แค่ในหัวเราเอง มันยังไม่ได้เป็นอะไรที่เกิดขึ้นจริงเลยหรือว่ามันอาจจะเกิดขึ้นจริงแล้วก็ได้ที่เขา ไม่ชอบเรายกตัวอย่างนะครับที่คุณนกเขาพิมพ์มาบอกว่ามันรู้สึกทั้งไม่อยากอยู่ที่ใหม่ออกมาทำไมกับที่เก่าจะมองเรายังไง อันนี้ก็คงจะหมายถึงกลัวว่าพอเวลากลับไปที่เก่าแล้วเนี่ยคนที่เก่าก็จะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมกลับมาอีกแล้วไปทำไมอะไรเงี้ย คือ มันห้ามไม่ได้หรอกครับที่ใครจะคิดยังไงกับเรานินทาเรายังไง หรือว่าจะชอบไม่ชอบเราเราไม่สามารถบังคับได้เลย คือผมมีแนวคิดอย่างหนึ่งประมาณว่าถ้าสมมุติมีคนคนนึงไม่ชอบผมจริงๆผมก็จะมาดูก่อนว่าเอ๊ะไอสิ่งที่เขาไม่ชอบเราเนี่ย มันจริงไม่จริง สมมุติว่ามันจริง เราอยากปรับปรุงตัวไหมเราคิดว่าเอ้ยมันเป็นนิสัยที่ควรจะแก้ไหม ถ้าเป็นนิสัยที่เราควรจะแก้เราก็แก้มันซะง่ายๆ แต่ถ้ามันไม่จริง หรือเขาไม่ชอบเราหรือว่าเขา นินทาเราเพราะว่าเขาไม่ได้รู้จักเราดีพอเราทำอะไรไม่ได้เลยเราทำได้แค่ว่าก็ คนที่ไม่รู้จักเราอะเหมือนผมเปรียบเทียบอย่างนี้เหมือนเราไป ไปว่าดาราคนหนึ่งอะไปว่าคนมีชื่อเสียงคนหนึ่งแล้ว เราเห็นเขาในรู้จักเขาแต่ผ่านทางจอผ่านทางช่องต่างๆแล้วเราก็ตีความไปแล้วว่าเอ้ยข่าวที่เขามาเขาต้องเป็นอย่างนี้แน่เลยซึ่งจริงๆแล้วเขาอาจจะเป็นหรือไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้นึกออกไหมครับ ดังนั้นถ้าใครจะมา ว่าเราโดยที่เขายังไม่รู้จักเราเลยก็ เราก็ทำอะไรไม่ได้จริงๆก็ทำได้แค่ ก็เข้าใจเขาแหละว่าเขาก็คงไม่รู้เขาก็คง เข้าใจ ในสิ่งที่เขาอยากจะเข้าใจเราไม่สามารถจะ บังคับอะไรเขาได้ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยผมก็จะย้ำเสมออย่างเช่นในที่ผมตอบกับคุณนกไปเช่นกันครับว่า จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่รู้หรอกคนอื่นจะคิดยังไงกับเรา แล้วก็สิ่งที่สำคัญมากกว่าก็คือเราคิดยังไงกับตัวเราเอง เพราะว่ามันสะท้อนได้ว่าไอ้สิ่งที่เรากังวลเนี่ยมันคือการที่เรามองตัวเองหรือเปล่าที่คุณนกพิมพ์มาว่าแบบทางรู้สึกไม่อยากอยู่ที่ใหม่แล้วก็ที่เก่าจะคิดกับเรายังไง อันนี้เพราะว่าเรามองตัวเราเองหรือเปล่าว่าการที่เราทำอย่างเงี้ยเหมือนเราเป็นคนที่ ไม่สู้งานหรือเปล่าหรือเราเป็นคนที่ ลังเลหรือเปล่าหรือเราเป็นคนที่ เอาแน่เอานอนไม่ได้หรือเปล่าซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันคือสิ่งที่เรารู้สึกข้างในว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนอย่างนั้นหรือเปล่าและเราไม่อยากเป็นคนอย่างนั้นมันก็เลยเกิดความกังวลของเราเกิดขึ้นมาครับแล้วก็ผมก็บอกเขาเพิ่มไปว่าการกดดันเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ได้ทำอะไรให้ดีขึ้นเลยนะครับแล้วก็ มันมีแต่ทำให้เราแย่ลงแล้วผมก็เปรียบเทียบให้เขาฟังว่าการที่เรากังวลว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเราอ่ะมันเหมือนการที่เราสมมุติว่าเราไปแอบชอบคนคนหนึ่งละกันพอเราแอบชอบคนคนหนึ่งเนี่ยเราก็อยากคุยกับเขามาก แล้วเราก็จะ ทักไปหาเขาสมมุติแล้วพอเวลาเขาไม่ตอบเขาไม่อ่านหรือเขา มีปฏิสัมพันธ์ตอบโต้กลับมาในแบบที่เรา ไม่ได้อย่างที่เราคาดหวังเราก็จะมีความคิดแล้วว่าเฮ้ยเพราะอะไรอ่ะเพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไร แต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้เพราะอะไรเลยก็ได้มันอาจจะเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรกับเราเลยมันกลายเป็นว่าเราจินตนาการเราสร้างเรื่องราวเราสร้างแบบเฮ้ยเขาต้องไม่ชอบเราเพราะว่าเราเป็นอย่างนี้แน่เลยเขาต้อง รู้สึกไม่ดีที่เราคิดอย่างนี้ที่เราพูดอย่างนี้ออกไปแน่เลยเขาต้องนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คือกลายเป็นว่าเราสร้าง เรื่องราวสร้างแบบจินตนาการโลกอีกใบหนึ่งขึ้นมาเลยอะครับนึกออกไหมฮะ แล้วกลายเป็นว่าไอ้โลกใบนั้นอะคือเราเล่นอยู่คนเดียวเลยอะคือเราเข้าใจเราคิดไปอยู่คนเดียวทั้งๆที่อีกฝ่ายหนึ่งเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรกับเราเลยก็ได้เขาอาจจะไม่ได้สนใจอะไรเราเลยก็ได้เขาอาจจะไม่ได้แบบแคร์อะไรมากเลยก็ได้ครับ เพราะว่าทุกคนในโลกนี้มัวแต่กังวลเรื่องว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเราจนไม่มีเวลาไปคิดว่าคนอื่นเป็นยังไงหรอก สังเกตลองดูตัวเองก็ได้ครับส่วนใหญ่เราจะใช้เวลา 80% เลยในการที่กังวลว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเราเราอยากดูดีเราอยาก เป็นอย่างนู้นเราอยากเป็นอย่างนี้ในสายตาคนอื่น ทุกคนก็คิดเหมือนกันครับจนไม่มีใครมานั่งสังเกตเราตลอดเวลาขนาดนั้นว่าเอ้ยคนนี้เฮ้ยคนนี้มันดูไม่ดีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ถึงเขาจะสังเกตเราแล้วมองเราว่าเราแต่งตัวไม่ดีหรือ บุคลิกไม่ดีดูไม่ดีหรือทำตัวไม่ดี สุดท้ายเขาก็ไม่ได้รู้จักเราจริงๆเช่นกันครับ ดังนั้นก็ ปัญหาเรื่องความกังวลใจเรื่องนี้ผมว่าน่าจะลองคิดอย่างนี้ดูนะครับน่าจะพอช่วยได้บ้างแล้วก็ทางคุณนกก็ตอบมาว่าวันสอบเขาจะทำให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็บอกไปว่าทำใจให้สบายๆอะไรที่เป็นของเราก็จะเป็นของเราเนาะไม่ว่าจะเรื่องงานไม่ว่าจะเรื่องเพื่อนไม่ว่าจะเรื่องความสัมพันธ์อะไรต่างๆก็ตามนะครับแล้วก็อะไรที่มันไม่ใช่เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะออกจากชีวิตเราไปเองแล้วก็ผมบอกเขาอีกอย่างหนึ่งว่าให้ทำในสิ่งที่เราจะไม่เกลียดตัวเอง เพราะหลายๆครั้งอ่ะพอเวลาเรามีความกดดันจากผู้คนหรือว่ามีความคาดหวังหรือว่ามีความกลัว เรามักจะตัดสินใจพูดทำคิดอะไรหลายๆอย่างที่พอเราพูดทำคิดไปแล้วเนี่ย มันจะทำให้เราย้อนกลับมารู้สึกเสียใจแล้วก็รู้สึกไม่ชอบที่เราเป็นคนอย่างนั้นผมว่าทุกคนเป็นนะครับผมเองก็เป็นนะครับวันนี้ผมเองก็เป็นนะครับวันนี้ผมก็มีความรู้สึกว่าผมไม่น่าคิดอย่างนี้ไม่น่าทำอย่างนี้ไม่น่าพูดอย่างนี้กับตัวเองนะ เพราะว่าบางทีพอเรากลัวเราอะไรเงี้ยเรามักจะว่าตัวเองก่อนเสมอว่าเอ้ยฉันไม่มีคุณค่าพอหรอก ไม่ดีพอหรอก คือเรามักจะ ว่าตัวเองพูดไม่ดีกับตัวเองเสมออะไรเงี้ยก็ พยายามจะพูดกับตัวเองให้ดีขึ้นแล้วก็พยายามให้กำลังใจตัวเองให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย เราอยู่ใกล้ชิดกับตัวเองมากที่สุดก็คือเราก็ต้องให้กำลังใจตัวเองบ่อยที่สุดนะครับ คำถามต่อมานะครับ เป็นแพนิคมา10ปีแล้วค่ะคิดว่าจะหยุดยาเองได้ไหมคะอันนี้ผมก็ตอบไปว่านะครับว่าไม่แนะนำให้หยุดยาเองนะครับเพราะว่าจากที่มาปรึกษาเนี่ยเป็นพันๆคนแล้ว ส่วนใหญ่มักจะหยุดยาเองแล้วก็กลับมาเป็นเยอะมากกว่าเดิมแทบทุกคนเลยครับประมาณ 90% ที่ผมให้คำปรึกษาไปนะครับ ก็ โดยเฉพาะตัวผมเองด้วย ผมเองก็เคยหยุดยาเองนะครับแล้วก็กลับมาเป็นเยอะกว่าเดิมแล้วก็รักษานานกว่าเดิมมันต้องมารักษากันใหม่อะไรเงี้ย ผมก็เลยแนะนำไปว่า อย่าหยุดยาเองนะครับแล้วก็ให้จัดการที่ต้นเหตุดีกว่า พอเราจัดการที่ต้นเหตุได้ดีแล้วเนี่ยคุณหมอก็จะค่อยๆลดยาให้เราเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะได้หยุดยาเอง ก็มีคุณจอยในกลุ่มก็ถามมาต่อนะครับว่าหาสาเหตุยังไงคะว่าสาเหตุที่ผมว่าต้นเหตุของแพนิคให้เราจัดการกับมันก่อนก็สาเหตุของแพนิคของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับบางคนอาจจะเป็นการนอนไม่ดีบางคนอาจจะเป็นอาหารที่ทานบางคนอาจจะเป็นเรื่องความเครียดบางคนอาจจะเป็นเรื่องความกังวลในสุขภาพตัวเอง แต่ละคนมีปัญหาต้นเหตุไม่เหมือนกันนะครับในการที่เป็นแพนิค ก็อยากจะให้ลองหาสาเหตุของตัวเองให้เจอก่อนแล้วก็ จัดการกับมันก่อนนะครับผมเปรียบเทียบอย่างนี้ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราฟันผุ แล้วเรา ไม่ได้ขูดหินปูน เราก็ยังทำพฤติกรรมเดิมๆเช่น กินของหวานก่อนนอนแล้วไม่แปรงฟันสมมุตินะ แล้วก็ อาการฟันผุนั้นน่ะแม้ว่าเราจะไปหาหมอเพื่อขูดหินปูนใช่ไหมแต่พอเวลาเรากลับมา แล้วเราก็ยังใช้พฤติกรรมเดิมๆก็คือกินขนมก่อนนอนแล้วก็ไม่แปรงฟันมันก็ทำให้ฟันผุต่อไปได้เรื่อยๆแม้ว่าเราจะไปอุดมาแล้วมันก็ผุใหม่ได้เหมือนกันเลยครับเหมือนกับการที่เรารักษาด้วยยาจิตเวชแม้ว่าเราจะกินยาแล้วดีขึ้นแต่เราก็ยังกลับไปมีความคิดมีพฤติกรรมแบบเดิมๆมันก็ไม่หายสักทีจริงไหมครับอยากจะให้มองเรื่องการรักษาโรคทางใจให้มันง่ายๆครับเพราะว่าพอเราเข้าใจจริงๆแล้วเนี่ยเราจัดการมันได้แล้วเนี่ยทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นเองครับคราวนี้ก็เป็นคำถามจากกลุ่มปิดใน Facebook นะครับชื่อกลุ่มว่ากลุ่มแพนิคที่รักนะครับ ก็มีคุณลลิตถามมาว่ามีใครเป็นกรดไหลย้อนบวกแพนิคเหมือนเราบ้างคะหลังจากกินข้าวอิ่มจิตตกตลอดเลยกลัวไหลย้อนกำเริบแล้วก็แพนิคตามมาเริ่มวิตกกังวล แล้วก็เริ่มหายใจไม่ทั่วท้องหวาดระแวงไปหมดทั้งๆที่ก็ safe เรื่องการกินอยู่นะคะ ไม่กินให้แน่นท้องมากไปแต่เรื่องความคิดนี่ห้ามไม่เคยได้รู้สึกไม่ดีทุกครั้งหลังกินข้าวเลยค่ะหลายๆคนนะครับก็จะมีปัญหาเรื่องแพนิค ที่มาพร้อมกับกรดไหลย้อนเนาะ อยากจะให้เริ่มจากการที่เคี้ยวข้าวช้าๆก่อนนะครับเพราะว่าหลายครั้งเนี่ยมีคนเคยมาปรึกษาเหมือนกันว่าเขาจะมีอาการแพนิคเมื่อตอนหิวข้าวมากๆแล้วก็พอหิวข้าวมากแล้วกลัวว่าจะเป็นแพนิคยังไม่ได้แพนิคนะครับกลัวว่าจะเป็นแพนิค ก็เลยกินข้าวเร็วพอกิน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 เร็วปุ๊บกว่าจะรู้ตัวอีกทีก็แน่นแล้วพอรู้สึกแน่นปุ๊บมันก็จะทำให้มีกรดไหลย้อนตามมา แล้วก็จะมีความกังวลอื่นๆตามมาอะไรเงี้ยครับก็อยากจะให้เริ่มโดยการที่กินช้าๆสบายๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็เคี้ยวให้ละเอียดช่วยได้เยอะมากๆนะครับนอกจากนี้ก็จะแนะนำเรื่องการทานพวกโปรไบโอติกไม่ว่าจะมาจากโยเกิร์ตธรรมชาติอย่างยกตัวอย่างของผมผมก็จะทานเป็นโยเกิร์ตธรรมชาติที่เป็นแบบดื่มนะครับแล้วก็เป็นแบบ คงตัวก็คือเป็นแบบเหมือนกินเป็นของหวานทานเล่นอะไรเงี้ยครับก็ตอนเช้าผมก็จะดื่มโยเกิร์ตสักครึ่งแก้ว แล้วก็หลังมื้ออาหารเย็นผมก็จะทานแบบโยเกิร์ตเป็นเหมือนปิดท้ายมื้ออะไรเงี้ยครับแล้วก็ใส่น้ำผึ้งนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับซึ่งมันเป็นโยเกิร์ตธรรมชาติไม่ได้หวานอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับตัวนี้ก็ช่วยได้มากๆแล้วก็กิมจิก็ช่วยได้นะครับในการที่ทำให้ระบบในลำไส้เราดีขึ้นนะครับกรดไหลย้อนก็จะน้อยลงมีนัตโตะถั่วหมักนะครับแล้วก็มีตัวเทมเป้ ซึ่งเป็นถั่วเหลืองหมักของอินโดนีเซียหรือจะเป็นโปรไบโอติกที่เป็นซองๆก็ได้นะครับผมจะใส่ลิงก์ข้างล่างไว้ให้แล้วกันนะครับลองกดเข้าไปดูนะครับว่ามีอะไรที่ช่วยกินเรื่องแพนิคเรื่องกรดไหลย้อนได้บ้างเพราะจริงๆแล้วเนี่ยลำไส้กับสมองมันมีส่วนเกี่ยวข้องกันมากๆนะครับก็อยากจะให้ลองหาอ่านหนังสือชื่อว่าสมองซ่อมได้ดูนะครับผมจะใส่ปกไว้ตรงนี้นะครับก็ลองดูนะครับสมองซ่อมได้หนังสือเล่มนี้ก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องที่ลำไส้เป็นสมองที่2ของเราแล้วก็การที่ลำไส้เราดีขึ้นเนี่ยทำให้อาการไม่ว่าจะแพนิคซึมเศร้าอะไรเงี้ยดีขึ้นหมดเลยนะครับโอเคครับ ต่อไปนะครับเป็นก็ไม่เชิงคำถามนะครับเป็นของคุณกวาพิมพ์มาบอกว่า ทำงานอยู่ดีๆอาการกำเริบ มือสั่นเวียนหัวอยากกลับบ้านทรมานมากค่ะไม่อยากเป็นเลยค่ะ ก็ หลายๆคนจะมีอาการอย่างนี้นะครับคือพอคิดถึงแพนิคปุ๊บแพนิคมาทันที เลยแนะนำว่าแพนิคนี้ห้ามคิดถึงคิดไม่ได้คิดปุ๊บมาปั๊บจริงๆอะไรเงี้ยอยากจะ ให้สังเกตว่าหลายๆครั้งที่เราเป็นเนี่ย เราไม่ได้กลัวอาการแพนิคอย่างเดียวนะเรากลัวว่าแพนิคกำลังจะมาด้วยแล้วพอเรากลัวว่าแพนิคกำลังจะมาเนี่ยมันจะยิ่งไปกระตุ้นทำให้เรากังวลมากขึ้นแล้วพอเรากังวลมากขึ้นเนี่ยอาการแพนิคก็จะมาง่ายขึ้นอะไรเงี้ยครับอยากจะให้คิดว่าสบายๆมาก็มาไปก็ไปไม่เป็นไรมาก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ผมว่าหลายคนที่เคยผ่านอาการแพนิคมาแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่า มันน่ากลัวแต่มันไม่ตาย มันทรมานแต่เราจะผ่านมันไปได้ผมอยากจะให้เรา นึกถึงช่วงเวลาที่เราเคยเป็นสมมติว่าเรากำลังจะเป็นเนี่ยเราอาจจะนึกถึงช่วงเวลาที่เราเคยเป็นก่อนหน้านี้แล้วก็คิดว่าอ๋อเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปได้เหมือนทุกครั้งที่เราผ่านมา แล้วก็เรื่องความกังวลหลายๆคนเนี่ยจะมีความกังวลว่าหัวใจฉันกำลังจะวายไหมสมองฉันกำลังจะ เส้นเลือดแตกไหมมีโรคร้ายต่างๆในร่างกายไหม หลายคนเนี่ยเป็นแพนิคเพราะว่ากังวลเรื่องสุขภาพนะครับก็ อยากจะให้ลองไปตรวจร่างกายก่อนตรวจให้สบายใจที่สุดก่อนว่าโอเคฉันไม่เป็นละ แล้วก็ต่อไปพอเวลามีอาการเราจะได้อ้างอิงว่าเราไปตรวจมาแล้วเราก็ไม่ได้เป็นอะไรอย่างผมอะครับผมแม้ว่าจะหายแล้วทุกวันนี้ไม่ได้ทานยามาเป็นปีแล้วเพราะว่าคุณหมอให้หยุดนะครับก็คือรักษาหายแล้วแล้วก็จากประสบการณ์เนี่ยทำให้รู้เลยว่าการทานยาจิตเวชอย่างเดียวเนี่ย ไม่หายนะครับ เราต้องปรับปรุงพฤติกรรมความคิดทุกๆอย่างรอบตัวเราด้วย เพราะว่าถ้าตราบใดที่เรากินยาดีขึ้นแล้วเรากลับไปอยู่ในสภาวะเดิมๆคิดแบบเดิมพูดแบบเดิมทำแบบเดิม อาการมันก็จะกลับมาอีกแล้วก็มันก็จะไม่หายมันก็จะเป็นอย่างนั้นไปเรื่อยๆครับ ดังนั้นเราก็ต้องปรับที่ความคิดปรับที่คำพูดปรับที่การกระทำเริ่มแรกสุดเลยอยากจะให้ลองจ้าเอ๋ความคิดลบนะครับเพราะว่า เราคิดทั้งวันอยู่แล้วสมองเราถูกสร้างมาเพื่อคิดเนาะบางทีเราจะ คิดเรื่องนู้นคิดเรื่องนี้คิดโมโหบ้างคิดโกรธบ้างคิดเศร้าบ้างคิดเสียใจบ้าง ความคิดลบทั้งหมดเนี่ยมันเป็นบ่อกเกิดของอาการโรคทางใจนะครับก็ สังเกตมันบ่อยๆแล้วก็ ให้เข้าใจว่ามันเกิดขึ้นได้ไม่เป็นไร เพราะบางคนสังเกตความคิดลบเห็นแล้วแต่ไปโมโหตัวเองอีกโมโหว่าแบบเฮ้ยทำไมฉันเป็นคนคิดอย่างนี้ฉันไม่ดีฉันอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ต้องไปตัดสินตัวเองว่าดีหรือไม่ดีเนาะเพราะว่าความคิดอะมันเกิดได้แล้วมันก็ผ่านไปมันก็เป็นเรื่องปกติของเราอะไรเงี้ยครับผมเองขณะที่หายแล้วไม่ได้ทานยามาเป็นปีแล้วเนี่ยก็ยังมีความกังวลอยู่นะครับไม่ใช่ว่าไม่มี เพราะว่าความกังวลมันเป็นส่วนหนึ่งของสัญชาตญาณมนุษย์เนาะผมก็ยังมีความกังวลว่าเฮ้ยทำไมแบบวันนี้หัวเรารู้สึกตื้อๆรู้สึกแบบเหมือนเลือดไหลเวียนไม่ค่อยดีรู้สึกคิดไปเองว่าเลือดไหลเวียนไม่ค่อยดีซึ่งอาจจะจริงก็ได้นะครับเพราะมันจะมีความรู้สึกว่าเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พออะไรอย่างเงี้ยก็ผมก็ไปหาข้อมูลมาอย่างตอนนี้ผมก็แบบมีดื่มชาสมุนไพร ซึ่งไม่มีคาเฟอีนนะครับก็คือดื่มพวกชาสมุนไพรที่ไม่มีคาเฟอีนแล้วบำรุงเรื่องพวกนี้ก็ กินไป 2-3 วันก็เริ่มรู้สึกสมองเริ่มไหลเวียนได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็ออกกำลังกายมากขึ้นตอนตื่นเช้ามาผมก็พยายามยืดเหยียดขยับตัวทำท่าทางต่างๆก่อนที่จะนั่งทำงานหรืออะไรเงี้ยนะครับแล้วก็การนอนสำคัญมากๆหลายคนนอนไม่ดีนอนไม่หลับอะไรเงี้ยครับมันก็จะมีส่วนทำให้อาการแพนิคไม่หายนะครับถ้ามีใครมีคำถามที่อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องแพนิคหรือว่าเรื่องโรคทางใจอื่นๆโรคเรื่องการจัดการซึมเศร้าหรือว่าการจัดการความคิดวิตกกังวลเนี่ยพิมพ์มาถามได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปตอบคำถามให้เรื่อยๆนะครับเพราะผมรู้ว่าทุกคนเนี่ยมีความกังวลแหละเพราะว่าผมเองก็มีแม้ว่าหายแล้วเนี่ยผมก็ยังมีความกังวลอยู่เลยดังนั้นผมคิดว่าถ้าสิ่งไหนที่ผมตอบได้แล้วทำให้ทุกคนสบายใจได้มากขึ้นมันน่าจะดีกับทุกคนนะครับน่าจะทำให้ทุกคนกังวลน้อยลงแล้วก็มีชีวิตที่มีความสุขมากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าการที่เรากังวลไม่ว่าจะเรื่องอาการทางกายหรือว่าเรื่องสถานะแวดล้อมสภาวะแวดล้อมต่างๆเรื่องสถานะทางการเงินของเราเรื่อง ทุกเรื่องที่เรากังวลเนี่ย มันมีส่วนทำให้ ชีวิตเราไม่มีความสุขจริงๆนะ ซึ่งผมเองก็มีช่วงเวลาที่เป็นแบบนั้นเหมือนกันช่วงเวลาที่แบบเฮ้ยกังวลว่าเมื่อไหร่จะผ่านไปเมื่อไหร่จะดีขึ้นเมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่แต่สุดท้ายแล้วอ่ะยิ่งเราคิดว่าเมื่อไหร่อ่ะเราก็จะยิ่งเครียดมากขึ้นแล้วก็มันมีคำหนึ่งที่คุณหมอเคยบอกผมก็คือเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะครับก็อยากจะให้คิดว่าเมื่อไหร่ดีขึ้นก็เมื่อนั้นแหละเราจัดการที่ต้นเหตุให้ได้ก่อนถ้าต้นเหตุดีปลายเหตุก็จะดีขึ้นเองนะครับก็วันจริงๆมีอีกหลายคำถามเลยนะครับที่เพื่อนๆถามมาเดี๋ยวผมทำเป็นคลิปหน้าให้แล้วกันนะครับส่วนใครมีคำถามเพิ่มเติมก็อย่าลืมพิมพ์มานะครับยังไงคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับอยากให้มีคนติดตามเยอะๆเพื่อที่ว่าจะได้ทำคลิปดีๆออกมาแล้วมีคนดูเยอะๆเนาะมันน่าจะช่วยคนได้มากขึ้นอะไรเงี้ย ก็ยังไงขอบคุณทุกคนมากครับวันนี้บ๊ายบาย